ได้บนอ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมแม่พึ่งมาแล้วแม่พึ่งมาแล้ว พบกับช่องแม่พึ่งลูกสามเซียน
ผู้ สาวเซียนซ่า
สวัสดีค่ะสรุป
อาไม่สวัสดี
เอาไม่เอาเท่าหน้ากล้องต้องสวัสดีสวย ถอยถอยแม่จะชงกาแฟ
โอเค
เออกินกาแฟก่อนเด้อพี่น้อง เพราะว่าอัน อันมีหมอรำมีหมอรำทุ่มหนึ่งบอกเขาแสดง อย่าทำแบบนั้นครับลูก กินให้เรียบร้อยก่อนเออ
ค่ะร่างกายก่อน
เออ ไม่เป็นไรอย่าบังกล้องแม่
อาแม่ โอ้ย
เดี๋ยวจะมีท่านผู้ชมมาดูรอดูท่านผู้ชมก่อน ชงกาแฟรอก่อน วันนี้แม่จะกินกาแฟนาริตะ กาแฟนาริตะ ขอบคุณหนึ่งไร้หนึ่งไร้สวัสดีหนึ่งร้านคนดู
ตึงไม้นะคะแล้วก็เทใส่แก้ว
อย่าน้ำร้อนเดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนน้ำร้อนไม่เอาค่ะ อุ้ยเห็นไหมเห็นไหมมันจะทิ่ม
อ่ะ เจมือ
ก็หนูมาใกล้ กันไก่ได้บาทเห็นบอกกาแฟนาริตะ กาแฟนาริตะ กาแฟนาริตะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมก็ตัด ก็ตัดดี
เออเดี๋ยวแม่ตัดเอง เดี๋ยวแม่ตัดเองนี่นี่
ตัดเองก็พอ
อ่าตัดเองก็พอสวัสดีคุณยายปอนสวัสดีคุณอรพันธ์สวัสดีค่ะโบกมือทักทาย
ตัด ตัดเลยตัดเลย
สามล้านคนดู สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันเมื่อแรงมีหมอรำแหมพี่น้องหมอรำกลุ่มปิด
เออ
ไลฟ์สดรอบสิบห้ารอบแถมเด้อ ก็เลยสิกินกาแฟโดบไปก่อน
อือ อือ
<laughs> กินกาแฟโดบไปก่อน นี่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 อยู่นี่อยู่นี่ เออว่าจะทำเป็นกาแฟเย็น เด็กกินไม่ได้นะ เด็กกินไม่ได้พอเพียง
พอเพียงก็คนเฉยๆคนเอง
เออ เดี๋ยวแม่ชนเองใส่น้ำอุ่น
โอ้ใส่น้ำอุ่น
น้ำแข็งนี่ไหนน้ำแข็ง นี่ไงอ่ะพอเพียงเอานี่ไปกดน้ำไป
อืม
กินโกโก้นาริตะโกโก้อันนี้กาแฟเด้อกาแฟแม่เพิ่งจะใส่กาแฟเย็นเด้อ เป็นกาแฟเย็น
กดแล้ว
เอาพอเพียงก็กินน้ำเย็นของพอเพียง อันนี้แม่จะทำกาแฟเย็น แม่ทำกาแฟเย็นแหม
โอเค
อึ๊บเออมันคือว่าเต็ม น้ำแข็งหน่อยพูด น้ำแข็งน้อยไปเอาน้ำแข็งมาให้แม่อีก
เอามา
เอาน้ำแข็งไม่พอติเอาไม่เป็นไรแม่เอาแค่นี้ก็ได้ สวัสดีจ้า สวัสดีคุณรินค่ะ สวัสดี สวัสดีโบกมือทักทายคุณรินชาร์จแบตไว้เต็มที่เลยใช่ไหม ความสุขเล็กๆ สวัสดีแม่อองค่ะ ความสุขเล็กๆเนาะ เออ โควิดไม่ได้ไปไหนก็ ฟังเพลง ฟังเพลงหมอรำแพรวๆ เออไลฟ์สดรอบเท่าไหร่นะ รอบที่สิบห้ารอบแถมแหม
กินเลย
พอเพียงอย่าเอามาใกล้แม่ไปเอาหาทิชชู่มาให้แม่ก่อนค่ะ อุ้ยอุ้ยอย่าไปทำมันเปื้อน ไปหาทิชชู่มา หาทิชชู่มาให้หน่อยอย่าไปเอามันจะเปื้อน เออ โบกมือทักทายคุณ คนช่างฝันสวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีรอดูคู่จิ้นเนาะอุ้ยลุ้นคู่จิ้น คู่จิ้นอันซ่อมล้ำมงอย่างอ่อนพร้อม
กินเลย
เออ รอดูคู่จิ้น อือหือ อร่อยอร่อยอร่อยเออสวัสดีสิบสองล้านคนดูวันนี้วันอาทิตย์สีชมพูนะคะสวัสดีจูกรูจูกรูเก้าล้านคนดู อ้าวแอบกินแอบกินอย่าแอบกินของเด็กสวัสดีค่ะก่อนโบกมือทักทายโบกมือทักทาย เอ้ยพอเพียงจะทำอะไรวันนี้พอเพียงจะมาแต่งหน้าหรือจะมาหวีผม
จะมาแต่งหน้า
แม่แต่งไปแล้วทาแป้งเหรอเด้นี่พี่น้อง <laughs> ทาแป้งแล้วจ้าทาแป้งแต่งหน้าแล้วซ้อมรำหน้าฮ้านไหมวันนี้ อย่าทำอย่าทำลูกอย่าทำมันจะตกแตกไม่ได้หนูทำของแม่แตกหลายใบแล้วอันนี้แตกไปสามใบแล้วเนี่ยแม่ซื้อใบที่สามแล้วแบบเนี้ยเออเขาแห้งมาแก้วส่งกระบองเพชร
แม่
ลูกแค่แตกไหมพี่น้องสวัสดีพี่หนูรักค่ะสวัสดีค่ะ
ขอกินหน่อย จะทำแต่อีก
พี่หนูรักจองสบู่ไว้ใช่ไหม <laughs> เก็บไว้ให้อยู่นะเก็บไว้ให้อยู่
แต่ กินหน่อยขอ
หมดแล้วหมดแล้วสบู่เหลือของพี่หนูรักนั่นแหละสี่ก้อนสุดท้ายเก็บไว้ให้
แม่ขอกินหน่อยขอกินหน่อย
เอ้ยของผู้ใหญ่
เอาขอเพียงก็กิน
อืม ไปใส่เฮบูบอยไป นี่ไงน้ำแข็ง
ไม่อยากกิน
อันนี้มันของผู้ใหญ่ สวัสดีจ้าแม่ลูกคู่จุลมุนจ้าแม่นอยู่ไม่อ่องเห็นแม่อ่องต้มมัน
ไม่ใช่ของเด็กนะ อ้า ไม่
กระชายใส่ขิงพึ่งก็ได้มาแล้วได้อุปกรณ์แต่วันนี้ก็วุ่นวายลูกค้าเพิ่งออกรถเพิ่งออกไปรถดอทคันดำน่ะเพิ่งออกไปยังไม่ได้ต้มไม่ได้อะไรเลย มีแต่วันนั้นน่ะนึ่งนึ่งเป็นอันอบสมุนไพรแหมโอ้ยอีหลากาแฟ
โอ้ย
ไปเอาโกบิโก้มากินไปโกบิโก้เม็ดอันนี้กินไม่ได้ของของผู้ผู้ใหญ่
เอาไม่อยากกินน้ำกินไม่ได้
เปล่ากินก้อนพี่น้องหมาหน่อยมันสิญาติกินโอ้ยสวัสดีสี่สี่ร้านคนดูจูฮกรูจูฮกรูเออรอรอขึ้นห่านฟังรำจ้ารอขึ้นห่านฟังรำสวัสดีคุณแม่ถนอมศรีค่ะ
มามามา
สวัสดี
มามา
พี่คิดถึงมากมายคิดถึงจริงๆคิดถึงมากมาย พอเพียงแย่งกินกาแฟแหม จ้าแม่อองจะต้มกินอยู่กระชายกับขิงเนาะ
ขอกินหน่อย
เฮ้ยไม่ได้
เอา
ไม่ได้ของผู้ใหญ่
เอา
เอาไปกดน้ำอย่าทำแตกนะขอร้องใบที่สามแล้ว เจ้าบังแม่แม่เพิ่งซื้อสาม ซื้อมามันใบละยี่สิบเหรอร้านทุกอย่างยี่สิบก็พอเพียงทำแตกเฮ้อ เฮ้อ
โอ้ยขอกินหน่อย
ไหนไหนโทรศัพท์พอเพียงอยู่ไหน
เอา
โอ้ยลูกเอ้ย
มามามาเจ๊เจ๊
ไม่อะไรล่ะ ทิชชู่ผ้าเช็ดอยู่ไหนนี่โอ้ยเนาะ
นี่ไง
ได้แล้วได้แล้วผ้าเช็ดโต๊ะหนูทำกาแฟหกโอ้ยพี่น้องลูกก็อ่อนวนไหนโทรศัพท์เครื่องแตกมามา จะเปิดเพลงอะไรให้ให้ท่านผู้ชมฟัง
เปิดเพลงหมูก็ได้
เบบี้ชักเหรอเอาเพลงอะไรคะ
เอาเพลงหมู
เพลงหมูอะไรล่ะเพลงหมูมันจะผิดลิขสิทธิ์เขาไหมล่ะ เอ้ามันไม่ใช่เพลง มันไม่ใช่เพลงเอาเพลงแพรวๆดีกว่าตีลังกาผ่าปิดปึ๊บปึ๊บไหม
ไม่ เอา ไม่เอา
เอาบ่ได้ฟังเพลงดอกพี่น้องโอ้ยมวนชุลมุนวุ่นวายพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
เอานี้ก็ได้
เตรียมฟังลำเตรียมฟังลำ เตรียมไปดูคู่จิ้นคู่จริงนักร้องใหม่ ทุ่มหนึ่งมันบ่เขาแสดงทุ่มหนึ่งมันบ่จ้า สวัสดีคุณขวัญชนกค่ะ
แม่อยาก เล่นเกมแล้วมากับโบ
เอาไปดูตรงอื่นเสียง YouTube มันเข้าเดี๋ยวมันมันเอาลง YouTube ไม่ได้คลิปแม่น่ะนั่งตรงนี้เออลูกก็วนวนพี่น้องโอ้ย ลูกก็ดื้อดื้อ แต่ละคนมังหันกระจัดการบักใหญ่ไปเออเวียกบ่เฮ็ดเบิดมือหน้าเขาแต่เกม ให้เอาซะ เล่นหูลูบแม่ถึกแม่ให้
มักแก่แก่
เออมักสาวแก่เหรอลูกเหรอเออถึงแก่ก็ไม่เป็นไร
มักสาวแก่
แม่พึ่งน่ะไม่ปิดบังหรอกเด้อแม่พึ่งสี่สิบห้าแล้วแหม
แม่จะเล่นแอป
ลูกสาวสามขวบคือเบิงสามสี่ขวบ มีลูกคนสุดท้องตอนอายุสี่สิบเอ็ดแหมเออ
นักสาวแก่
<laughs> เห็นไหม
นักสาวแก่
อ่ะอ่ะมักสาวแก่มักสาวแก่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วน่ะ
แม่อยากเอ็ม
มาแล้ว
เลิฟ
มาแล้วมักสาวแก่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เขาใส่เสื้อแม่จูนอีกแล้ววันนี้อย่าเพิ่งไม่ต้องเล่นแอป
อ่า ไม่
นี่ใส่เสื้อลายแม่จูนอีกแล้ววันนี้ มันสิเล่นแต่แอปให้แม่หนาหนาอันตลก เออ ขายฮาบอกไม่ขายสวยบอก ขายฮาใช่ไหมลูก เออขายฮาขายฮาไม่ขายสวยไม่ต้องเอาไปใกล้ลูก ไม่ต้องเอาไปใกล้มันไม่เห็นพอเพียง เออ
เอามา
เอาอย่าจับ คุณน่ะเห็นบอน่ะมันบ่เห็นน่ะโอ้ย
ฮะ
หมาหน่อยเอ้ย นี่ยังล่ะนี่เอาใส่แว่นตาเอาใส่แว่นตาเอาใส่แว่นตา อย่าเห็ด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  เออ เออหิมะมีหิมะตกด้วย เจ้าหญิงพอเพียงเจ้าหญิงเอลซ่าเหรอนี่เจ้าหญิงเอลซ่า
เย้พอเพียงใส่ชุด
เย้ เออใส่ชุดเอลซ่ามีหิมะด้วย ปัดปัดปัดบริหารเอวปัดปัดปัด เออมือใดกับมาเต้นให้เบิง ซีเรียสเครียดกับโควิดไปใช้บ่ได้พี่น้องออกกำลังกายยามมื้อแลง
ว้าว
ขออนุญาตเอ็กซ์ไซส์ นี่ใส่เสื้อสีชมพูวันอังคารสีชมพูที่คาดผมพอเพียงสีชมพูปั๊บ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  ปั๊บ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  ถึงเจ้าสิเฒ่าแต่เจ้าก็เป็นตาฮัก
เจ๊ค่ะ
ขอเบาครับ ใส่ละเห็นบ่
เข้าแม่
ว่าจังไดก็ปล่อยเขาไปผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้าน เออเห็นบ่
แม่ พ่ออย่า
เออเออ ตัดตัดตัดตั ตานี่มีหิมะด้วย ใส่ข่อยหลายคน แต่ใจข่อยนั้นบ่สนโกโก้นาริตะ กาแฟนาริตะสามกล่องส่งฟรี
ว้าวตุ๊กตาสัน
<laughs> หลงหมักสาวแก่เมเอ็กซ์ไซส์ซ้อมไว้อีก อีกไม่กี่ เอ้ย อีกแป๊บนึงก็จะทุ่มหนึ่งแล้วนี่เขาใกล้แสดงแล้ว บริหารเอวไว้รอเด้อ บริหารเอว พร้อมเด้ง พร้อมเด้ง ยามไหนเจ้ายังกายกระวนกระวายขอไปน้ำแน่
ไง เข้าไปออกไปน้ำแม่ เรา
อยากมอบหัวใจ
ให้เจ้านั้นไปดูแล
เจ้านั้นไปดู ออกกำลังกายพี่น้อง เออ โอ้ยอยากไปเต้นแอโรบิก เออ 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 เอ็กซ์ไซส์ เอ็กซ์ไซส์ เออ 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 น่ารักคักแม่อ่านร้อยกินกาแฟแม่ มาหน่อย งามแห่ซ้ำใดใครอยากได้ อยากได้ทุนกับมอมจอมจิตแก้บลับสนิทจิตตะลึงจะนำเจ้า อ้าวขายโกโก้ไปด้วย หัวเจ้าอย่าพึ่งรำคาญถือว่าเอ็นดูลูกหลานก็ช่วยทำทานกับคนจริงใจ ในชาติที่แล้วเขาร่วมบุญมาถึงงานนานหายอ่ะพ่อนพ่อนเป็นคู่แท้ถึงแก่ก็มา
ไม่เป็นไร
เออใกล้ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้เขาสิขึ้นห้านแล้วอุ้ยอีกสิบนาทีทุ่มหนึ่งแล้วเนี่ย เขาเขาฉายทุ่มหนึ่งแม่นบอกพี่น้อง เขาหื่นห้านจะทุ่มบอกแม่พึ่งแน่ เออ <laughs> ไอ้อย่างนี้น่ารักแท้แม่ลูกเออขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเต้นแก้เครียดแก้เซ็งให้กำลังใจ คนกักตัว คนอยู่โรงพยาบาลสนามคนเฝ้าระวังนะคะสู้ๆทุกคนเด้อ เออ เออ ตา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  หุ่นทรงของเจ้าถูกใจละลาย
ส่ง พอได้ที่ใจเลยแล้วเจ้าอยู่ใจตรงนี้ขอพบเข้าไปขอไปน้ำแน่
น้ำไหนที่เจ้ายังกายกระวนกระวายขอไปน้ำแน่ อยากมอบหัวใจ
ให้เจ้านั้นไปดูแล
ให้เจ้านั้นไปดูแล ด้วยความรักแท้ก็มีพันแต่เปลี่ยนไป
เปลี่ยนไป
ตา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  เตอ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  ออกกำลังกายพี่น้องเอ็กซ์ไซส์เอ็กซ์ไซส์ เออ
นอกคำ
วู้ งามเอาให้งามหลายครั้งอ่านอ่านคอมเมนต์ก่อน หนึ่งทุ่มไปไปวะสันโอ้ยอีกแปดนาทีเอาไปทาไปทาอยู่หน้าห้านจองปูซาดปูซาด ปูซาดปูซาด เออขอเต้นจังหน่อยก่อน จบเพลงนี้ไปเลยเด้อจบเพลงนี้ไปเลยเด้อ
ค่ะ แม่เปิดน้ำให้หน่อย
ในชาติที่แล้วเออเป็นดานดานให้ วับไปก่อนนะคะพอ ไปไปพี่คุณลินไปจองที่ไว้ลำโพงซ้ายลำโพงซ้าย เออทั้งนี้วอร์มเอวไว้ก่อน เอออ่ะลูกอ่ะ มันสิแตกของแม่เด้อหามเฮ็ดแตกเด้อ
แม่ ใส่ฟ้า
ตึ๊ด อ่ะใส่ฝาอย่าทำแตกนะ ถือเบาๆนะคะหนูเป็นคนเก่งหนูถือระวังนะเออสวัสดีสิบล้านคนดู กาแฟนาริตะโกโก้นาริตะ สามกล่องส่งฟรีจ้ามีของแถมให้ด้วยมีแก้วกาแฟแถมให้ด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะ ตุ๊ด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  ปีปิดจบเราไปจบเราไปเฮ้ยจบเราไปตึงตึงตึงบอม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 พอเพียงเต้นน่ารักเลยลูกก็ใส่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณพีรดา โบกมือทักทายคุณเพลงใครมาดูบ้างเอ่ย โบกมือทักทายคุณแก้ว สม บอูนอสมบูรณ์สวัสดีเก้าล้านคนดูเอาเพลงอะไรลูก เออ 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 โอ้ยตั้งแต่รุ่นแรกคุณน้องพี่น้องเฮ็ดโควิดบันเทิงศิลป์มึงไงนี่
มา
เฮ็ดโควิดบันเทิงศิลป์
เอาวางไว้
เออเออเบิ่งเขาสิร้องเพลงหยัง เห็นไหมเออ ฮ่าฮ่า เฮ็ดโควิดอย่างนี้หลวงพ่อเพียงแค่รา นางฟ้ากะบอโท เต้นล้ำคืนแค่แล้วบ่ นอนองรถจะนา อ่าอุ้มเลยอุ้มเต้น อ่ะเต้นแบบนี้อุ้มแล้วก็เต้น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 อ่า แล้วว่า จะบอก เอาเล่นน้ำลูกพี่น้องเพราะมันบ่เหงาบ่เครียดบ่เล่นบ่หยอดกะห้องกะไห้เออ เออมาอุ้มอุ้มเออทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ เออเออเออทั้งสี่แล้ว อ้อมกันยังสี่หรอไปไปหมอลำมาแล้วหมอลำมาแล้วหมอลำมาแล้ว หมอลำมาแล้วพี่น้อง เออ ใส่ละมองปิด จบคลิปได้ไหมจบคลิปได้ไหม
ไม่ได้
เอาไม่ได้ว่าสั่นนี่เด้อเพชรโควิดบันเทิงศิลป์
อย่าอย่าเอาวางไว้ค่ะ
เออ เอาวางไว้เอาวางไว้ เพลงเงาะป่าเพลงรจนา
แม่ เอามาให้พวกยังดูหน่อย
เอา เอาอย่าลืมอะไรบอกท่านผู้ชมก่อน
ไม่
เอาแม่ปิดคลิปนะงั้น
แม่อยากปิด
ขอประทานอภัยเด้อมือนี้บ่ได้เว้าดนอันแม่ข้าเฝ้าไปฟังรำเออ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องแม่ผึ้งลูกสามเซียนซ่าด้วยนะคะ
ให้แม่เย้ ใส่ ได้ได้
ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมสวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผู้ใส่
จุ๊บจุ๊บ bye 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 สิบล้านคนดูจูกรูจูกูแม่ข้าเฝ้าเด้อสวัสดีน้องพอเพียงผู้ใดวะ
ที่นี้ ฮะ
โอ้คุณเบลสวัสดีค่ะบ๊ายบาย